ใครที่กำลังมองหากระบะไททันออฟโรดขับเคลื่อนสี่ล้อตอนเดียวแต่งหล่อๆสีขาวนี่นะครับวันนี้เอาสีขาวมาโชว์เป็นสีที่ยังไม่มีใครเห็นแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่กระบะตอนเดียวออฟโรดเนี่ยนะครับที่เป็นตัวขับสี่เนี่ยขายดีจะเป็นสีเทาดำสีดำนะครับสีโทนทึบทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เอาสีขาวมาโชว์นะครับจะสวยหล่อเท่แค่ไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับแฟนคลับมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งครับวันนี้ผมอยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมวันนี้ผมจะพามาชมนะครับกระบะไททันตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อแต่งออฟโรดหล่อๆเท่ๆสีขาวนะครับมันเหมือนจะคล้ายกันเลยนะครับแต่ว่ามีความแตกต่างกันไปนะครับมีสองคันสองแบบสองสไตล์นะครับเริ่มกันที่คันแรกเลยครับด้านหลังของผมครับคันนี้นะครับกระบะตอนเดียวนะครับออฟโรดขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเกียร์ manual นะครับใครที่ชอบแบบเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์นะครับได้ feel การขับขี่แบบออฟโรดมันๆนะครับไปเกียร์ manual เลยใครที่อยากแบบขับสบายนะครับไททันตอนเดียวเรามีให้เลือกเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับออโต้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะนะครับสีขาวสีดำสีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินด้วยคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างไปเริ่มกันเลยครับเริ่มกันที่สองคันเนี่ยนะครับดีไซน์ข้างหน้าเนี่ยข้างหลังข้างๆโดยรวมเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับคือมีการใส่แก๊ปหลังคาสกู๊ปฝากระโปรงกันชนหน้าเหล็กนะครับมีไฟสปอตไลท์ด้านหลังใส่คอกเสมอเก๋งวันนี้มาเทียบให้ดูนะครับมันจะมีคอกของ Outlander นะครับแล้วก็คอกของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับแล้วก็กันชนหน้า Outlander เทียบกับ ที ดับเบิลยู ไอ เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นคลิปเปรียบเทียบให้ดูเริ่มต้นกันเลยครับคันนี้นะครับสกู๊ปฝากระโปรงใส่เป็นสีดำด้านตัดกับรถสีขาวออกแนวแบบขาวดำขาวดำนะครับแก๊ปหลังคาใส่มาให้อันนี้เสริมความหล่อเลยแหละนะครับจุดประสงค์หลักๆคือเพิ่มความหล่อเพิ่มมิติของตัวรถเข้าไปนะครับเพิ่มความบึกบึนกันชนหน้า Outlander นะครับทรง V shape นะครับก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ที่เรารีวิวไปเนี่ยจะเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ ใช่ไหมคันนี้เป็น Outlander นะครับสังเกตนะเขาจะออกเรียบกว่าหรูกว่าแล้วก็ไม่ได้ยื่นมากเท่าของ ที ดับเบิลยู ไอ แต่ ที ดับเบิลยู ไอ จะมีความยื่นมากกว่าแล้วก็มีความดุดันมีลวดลายที่ดูโหดกว่าดุกว่านั่นเองนะครับใครชอบ Outlander ไป Outlander ใครชอบ ที ดับเบิลยู ไอ เลือก ที ดับเบิลยู ไอ ครับคันนี้ใส่ Outlander มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับแบบนี้นะครับอันนี้ไฟสปอตไลท์ก็มีให้เลือกทั้งหมดสองแบบอันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบวงกลมเป็นวงกลมเลยแหละนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมดสองแบบนะสำหรับไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับกันชนนะครับมีการดีไซน์เว้นวรรคนะครับสำหรับเอาไปใส่พวกสี่ประตูก็ได้ใส่ปาเจโร่ก็ได้นะครับนี่นะครับสามารถเจาะใส่เซ็นเซอร์ด้านหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็นี้ที่ใส่ป้ายทะเบียนเนาะข้างๆครับจะมี ใส่ไฟสปอตไลท์มาให้ด้วย อันนี้เพิ่มความส่องสว่างในเวลากลางคืนเวลาเราขับรถเข้าป่าเข้าสวนนะครับลุยๆ อันนี้ก็ใส่มาให้นะครับในส่วนของกันชนหน้านะครับมาพร้อมกับกันชนเลย ไฟหน้าอยู่ที่เดิมมีการเว้นเว้าให้ไฟหน้าเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับไม่บังด้านล่างนี่นะครับด้านล่างคันนี้หล่อมากนะครับมีการใส่ถาดรองด้านล่างสีแดงนี่นะครับอันนี้ผมเคยใส่ไปนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นของ Hamer นะครับ Hamer เนี่ยราคาจะค่อนข้างแรง ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากได้รถหล่อๆเท่ๆแล้วไม่ได้ไปลุยขนาดนั้นนะครับอยากแค่แบบอยากได้ทรงแนะนำเลย Outlander หรือ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับมีให้เลือกในส่วนของชุดแต่งออฟโรดนั่นเองนะครับเป็นชุดแต่งเหล็กโลโก้มิตซูบิชินะครับมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับสีดำด้าน สีดำเงานะครับสีโครเมียมนะครับหรือใครชอบสีแดงก็มีประมาณนี้เลยนะครับมาดูด้านข้างกันต่อครับเขาจะใส่ซุ้มล้อนี่เป็นเอกลักษณ์ของออฟโรดเนาะใส่ซุ้มล้อมาเพราะว่าสเปคเดิมของเขาจะไม่ได้กว้างขนาดนี้เราใส่ล้อใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นหน่อยนึงนะครับเราใส่ซุ้มล้อมันก็จะรับกันพอดีนะครับล้อเนี่ยคันนี้นะครับใส่เป็นล้อขนาดขอบ สิบหก เป็นยาง เอ ที นะครับเป็น all terrain นะครับแต่ว่าลายยางเนี่ยค่อนข้างดุดันนะครับออกแนวออฟโรดเลยแหละนะครับแต่ว่าข้อดีของ all terrain เนี่ยเวลาวิ่งบนถนนดำถนนทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ได้มีเสียงดังมากมายนะครับต่างจาก mud terrain แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลุยจริงๆเข้าป่าเข้าสวนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแนะนำใส่ mud terrain ยาง เอ็ม ที นั่นเองบันไดข้างครับนี่นะครับบันไดข้างเนี่ยมีให้เลือกแบบสั้นแบบยาวแต่ว่าผมแนะนำเลยครับใส่แบบยาวเพราะว่าแบบสั้นเนี่ยมันจะแค่นี้เองแบบยาวเนี่ยมันจะยื่นมาทางส่วนของกระบะด้วยนะครับเวลาที่เราขึ้นเอาของขึ้นมัดเชือกมัดอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับแต่ว่าเวลาแถมให้เนี่ยผมก็แถมแบบยาวอยู่แล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์อันนี้มีลวดลายให้เลือกหลายแบบหลายรูปแบบมากๆหรือใครที่อยากจะเป็นชื่อลูกชื่อเมียชื่อฟาร์มนะครับชื่อสวนชื่อบริษัทนะครับก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันเบ้ารองมือใส่ให้นะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในหน่อยนึงเนาะเปิดเข้ามาปุ๊บไททันออฟโรดตัวโฉมปัจจุบันที่เราขายกันอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังนะพี่ๆนะนี่นะครับเบาะหนังทำความสะอาดง่ายแล้วก็มีการเล่นโอบครับบริเวณนี้ทำให้เรานั่งเนี่ยนั่งสบายแล้วก็เวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ยนะครับเบาะมันโอบทำให้เราแบบจับพวงมาลัยได้แน่นดีนะครับแล้วก็กระชับดูแบบบึกบึนดูสปอร์ตดีนะครับอันนี้เบาะหนังนะครับมาให้จากโรงงานเลยบริเวณนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นพวกสวิตช์ปิดเปิดไฟต่างๆนะครับเกี่ยวกับสปอตไลท์ไฟแก็บหลังคาอะไรต่างๆนะครับที่เราใส่เข้าไปให้นะครับก็สามารถ control จากบริเวณนี้ได้เลยกุญแจเสียบตรงนี้นะครับแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับไฮไลท์ของเขาอีกอันหนึ่งคือหน้าจอครับหน้าจอใส่หน้าจอสิบนิ้วมาให้นะครับอันนี้คือใส่มาจากโรงงานเลยนะครับทาง MitsubishiMotors ใส่มาให้สามารถเชื่อมบลูทูธเปิดเพลงได้เลยอันนี้เป็นเกียร์ manual เนาะเดี๋ยวให้ดูกุญแจมีให้หมดสองตัวเนาะครับนี่กุญแจแบบนี้เลยนะนะครับให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ให้ดูด้วยนี่แบบนี้มาจากโรงงานนะครับเวลาจะเปิดกดปุ๊บนี่นะครับในขณะที่ไททันโฉมเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนกุญแจบ้านไม่มีรูปทรงไม่มีกล่องอะไรเงี้ยเวลาไปห้อยมันก็ดูแบบไม่เท่ครับอันเนี้ยห้อยแล้วจบเลยนะครับหรือใครที่อยากแบบไม่เหมือนใครนะครับสามารถซื้อพวกเคสมาใส่ก็ได้นะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังคันนี้นะครับใส่เป็นของ Outlander ทั้งกันชนหน้าแล้วก็ ตัวคอกเลยนะครับ อันนี้คอกเสมอเก๋งของ Outlander นะครับ ก็จะเป็นสีดำเมี่ยมเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Outlander บริเวณนี้ เป็นเหมือนกับ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ รู้สึกว่าเขาจะทำเลียนของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ สวยคนละแบบนะครับ ชอบ Outlander จัด Outlander ชอบ ที ดับเบิลยู ไอ ไป ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ กันชนท้ายนะครับ ใส่เป็นแบบโอบของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับ อันเนี้ยมีห่วงลากจูงด้วยนะครับสองอันนะครับ แล้วก็มีลูกบอลลากจูงอันนี้สามารถลากได้สบายๆเลยนะ ใครที่จะแบบจะเอาไปลากหนักๆ พวกลากเรือลากอะไรเงี้ยครับ ต้องแจ้งอีกทีนะนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง up สเปคของเหล็กของอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้สามารถรองรับการใช้งานของลูกค้า นี่คันนี้แตกต่างกันนะครับ ลองเทียบดูนะครับ อันนี้มีการใส่ที่ครอบฝาท้ายนี่นะครับ ที่ครอบฝาท้ายเป็นสีดำด้าน พร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิสีแดงแบบโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แล้วก็มันก็ตัดกันกับตัวของห่วงบอลใช่ไหมนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสีดำอันนี้ก็เป็นสีดำแล้วก็มีสีแดงตัดทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ดูเท่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ใครชอบก็สามารถจัดให้ได้แบบนี้เลยนะครับ อีกคันหนึ่งครับนี่นะครับคันนี้นะครับเรารีวิวจากด้านหลังไปเลยเนาะคันนี้ใส่เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ เป็นหลักนะครับ ทั้งกันชนหน้าทั้งคอกเสมอเก๋งนะครับ นี่เริ่มที่คอกเลยครับนี่คอกอันนี้ของ ที ดับเบิลยู ไอ ก็จะมีการใส่แผ่นอะคริลิกครับสีแดงทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาอีก step หนึ่งเนาะสำหรับคอกของ ที ดับเบิลยู ไอ แล้วก็บริเวณเนี้ยนะครับจะสังเกตว่าเขามีการทำตะข่ายนะพี่ๆนี่นะครับตะข่ายกันตกในขณะที่ Outlander นะครับไม่ได้มีมาให้เดี๋ยวผมพามาดู Outlander เนาะ Outlander ก็จะไม่ได้มีแบบกันบริเวณนี้เนาะแต่ว่าโดยรวมความสูงความกว้างเนี่ยครับพอๆกันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับอันนี้คือตัวคอกเนาะนะครับนี่ฝาถังน้ำมันนะครับคันนั้นก็ใส่คันนี้ก็ใส่นะครับเป็นสีดำด้านนะครับโลโก้ไททันสีแดงแบบนี้นะครับซุ้มล้อใส่แบบหมุดเหมือนกันนะครับบันไดข้างนี่บันไดข้างเป็นแบบตะแกรงเหล็กยาวเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันมาก ส่วนล้อแม็กคันนี้ใส่เป็น เอ ที สาม นะครับเป็นยางมอนเตอร์นะครับเป็นแม็กสีดำเมี่ยมเลยนะครับเป็นแม็กสีดำด้านขอบ สิบหก เท่ากันนะครับแต่ว่าใส่เป็นยางมอนเตอร์ เอ ที นะครับตัวเบอร์ สาม นั่นเอง เวลาวิ่งบนถนนก็ค่อนข้างเงียบครับเบอร์นี้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้ล้อยางสไตล์ออฟโรดนะครับก็มอนเตอร์เนี่ยก็ดีนะครับลูกค้าผมใช้อยู่หลายบ้านเลย มาดูกันชนท้ายกันครับคันนี้กันชนท้ายของคันนี้ใส่เป็นของ ที ที วาย นะครับนี่นะครับ ที ที วาย แบบโอบเหมือนกันนะครับไม่ได้ใส่ตุ้มบอลนะนะครับนี่นะครับตุ้มบอลบอลลากจูงไม่ได้มีมาให้ เราต้องซื้อเพิ่มนั่นแหละนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเนาะจะได้แบบนี้เลยนะครับมีห่วงลากจูงเหมือนกันแบบนี้นะครับ นี่คันนี้ใส่เป็นแบบลายโคนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีออฟโรดก็แตกต่างจากคันนั้นนิดหน่อย โดยรวมคือใช้สีดำเหมือนกันสำหรับภายในเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยสำหรับเกียร์ manual กับออโต้เนาะครับข้างในเป็นเบาะหนังอย่างดี แล้วก็เกียร์ manual ก็จะเป็นแบบต้องเหยียบคลัตช์ใช่ไหมนะครับใครที่ชอบขับแบบสไตล์ manual ก็ไป manual ใครที่ชอบแบบขับความสบายเนาะชอบความสบายนะครับก็ไปเกียร์ออโต้นะครับก็มีลูกค้าหลายบ้านนะครับมาซื้อไททันก็เพราะมันมีเกียร์ออโต้นี่แหละนะครับในขณะที่คู่แข่งเรานะครับหลายๆแบรนด์เขาไม่มีกระบะตอนเดียวออฟโรดก็จะมีแต่เกียร์ manual นะครับแต่บางทีเนี่ยเราใช้รถวิ่งเข้าเมืองเข้าในเมืองเวลารถติดรถอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบใช้เกียร์ manual ก็จะเมื่อยนะครับเมื่อยล้าได้นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่เคยใช้รถเกียร์ออโต้มานะครับพอไปขับเกียร์ manual เราก็จะไม่คุ้นชินแล้วนะครับเพราะว่าออโต้เนี่ยผมเองก็ติดนะนะครับชอบขับออโต้มากกว่ากันชนหน้าของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับก็จะสังเกตว่าเขาจะมีการใส่แผ่นอะคริลิกสีแดงข้างในนะครับทำให้ โลโก้ของเขาเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับเป็นสีแดงตัดกับดำนั่นเองคันนี้ใส่โลโก้มิตซูบิชินี่นะครับสีแดงนะครับสกู๊ปใส่เหมือนกันแก็บหลังคาใส่เหมือนกันสปอตไลท์ครับใส่เป็นแบบกลมนะในขณะที่คันเมื่อกี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมมีให้เลือกทั้งหมดสองแบบนะครับลูกค้าเลือกได้เลยนี่นะครับอันนี้ของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับจะมีการเล่นเว้าเล่นโค้งมี layer ที่ค่อนข้างดุดันมากกว่าเนาะประมาณนี้สปอตไลท์มีมาให้เหมือนกันครับบริเวณนี้มาดูนี่สปอตไลท์มีมาให้เหมือนกันทั้งหมดสองดวงนะครับข้างละสองดวงนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มีการเว้นไว้ให้สำหรับใครที่จะไปใส่พวกกระบะสี่ประตูนะครับกระบะ cab มันก็จะมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมพวกตัวท็อปตรงนี้สามารถเจาะใส่เซ็นเซอร์ได้ด้วยนะครับก็คือเขาดีไซน์มาไว้แล้วนะครับสามารถใส่เซ็นเซอร์ได้ด้วยเนาะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับกระบะตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับกันชนหน้าเนี่ยนะครับเทียบกันระหว่าง ที ดับเบิลยู ไอ นะครับและ Outlander นะครับใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยนะครับสวยหล่อคนละแบบนะครับ ที ดับเบิลยู ไอ ก็จะมีการเน้นแบบไฮไลท์สีแดงนะครับโลโก้สีแดงเพราะมีการใส่แผ่นอะคริลิกข้างในนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหากระบะตอนเดียวออฟโรดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันไปขับเท่ๆนะครับแถวบ้านหรือวิ่งเข้าป่าเข้าสวนใช้งานนะครับใช้หาตังค์ใช้ขนเงินขนทองเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับฮัลโหลกิ้งกังมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้โชว์รูมเรานะครับมิตซูพระนครสายไหมเนี่ยอยู่ถนนสุขาภิบาลห้านะครับเยื้องๆตลาดวงศกรแถวแถวเคหะอเงินถ้าใครคิดไม่ออกนะครับก็อยู่คู่ขนานกับลำลูกกาอยู่ใกล้ๆกันนะครับถ้ามาลำลูกกาถูกก็อีกนิดเดียวถึงโชว์รูมเราแล้วโอเคโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะหรือใครอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็มีใครที่แบบอยากได้รถเดิมๆเน้นส่วนลดเราก็มีจัดให้ได้เหมือนกันนะครับมีทั้งหมดสามโปรเนาะโปรชุดแต่งจัดเต็มโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โปรส่วนลดหนักๆเน้นรถเดิมๆพี่ๆชอบโปรไหนนะครับสามารถฮัลโหลกิ้งกลางเข้ามาได้หรือ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับชอบชุดแต่งตัวไหนล้อแบบไหนนะครับเรามีให้เลือกไม่ใช่แค่นี้นะครับมีให้เลือกเพียบเลยนะครับพี่ๆเพียงแค่พี่ๆมาซื้อรถกับผมหน่อย <laughs> นะครับออฟโรดปีนี้จะมาตั้งใจขายกระบะออฟโรดด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกระบะออฟโรดไททันขับเคลื่อนสี่ล้อบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนสวัสดีครับ